เขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไอ้อยู่กรุงใจดีลุงเศรษฐีเข้ามา
ว้ายอีกแล้วนะคะ อะไรเนี่ยมดทันไฟอะไรเนี่ย
เธอได้ก็พนันจึงหักคอไอ้เทงหักคอคอไอ้เทงหักคอหักคอไอ้เทง ผู้ใหญ่อำเภอดี นางตลกนางตลก ไปเป็นจังใดเขาดี คนกูเรียกลงสกันบ้านฉันนั้นเขาเรียกไอ้เทงโดนได้ใจไปมองเทงเขาคนเขาก็แม่ก็เทงไอ้เทงเขาก็ไอ้เทง ก็ไอ้เทงก่อนที่จะกลับมาลุงบ้านนาใจฟังเพลงเมืองภาคใต้วันนี้มีดนตรีและมีกันเฮเมื่อใจเราไม่ว่างเวงผู้ชายต้องช่วยกันเองต้องเพลงไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทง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  พอเล่นของจริงนะตอนนี้ เธอจะไปอยู่กรุงลุงบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยจะเฮงถ้าเธอนั้นคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เทงและมองเทงกับเทงที่สองไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงใจดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพะโลรูปหล่อฝรั่งหน้างอรางวัลที่มันที่ก็เธอนั้นเที่ยวของหัวเจงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง อันนี้เราเป็นคนเรียก คนเรียก คนกูเรียกเราสองสันบ้านฉันนั้นก็เรียกไอ้เทงรักใจไปมองเทงคนกูช่วยไปก็เทง ก็ไอ้เทง ก็ไอ้เทงก็ไอ้เทงก่อนที่เธอเข้ามาลุงบ้านอาใจฟังเพลงเมืองภาคใต้วันนี้มีดนตรีและมีกันเพลง ก็เพลงไอ้เทงพอ ก็ไอ้เทง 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 ไปทางนี้แล้วลูก หมุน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 แอวหมุนแอวหมุนแอวเออ
มันจะกายภาพบำบัดนี่
เป็นสวัสดี
ก็ลอยอีหลี
โอ้
จนเบาหวานยังเกิน
เป็นไหนเป็นไหน พูดเต็มที่นะพี่
แม่ ป้ามันเมาเมื่อยหย่อนดิ
อะไร
ป้าจะมาเศร้าเอาเยี่ยมนะ
เราเป็นก่อนมา อุ๊ยคนดูตั้งเกือบ4,000
อากาศแบบ
เหรอ
อากาศหนาวมากนะครับ
3,700สวัสดีค่ะเหนื่อยมากโอ้
ขอน้ำก่อน
ดี
อืม
ไม่ได้เต้นน้ำมูกก็เยอะอื่นรับเบิ้ง
ป้า3,700คน
รับเบิ้งเยอะอยู่
ใครหนูมีกามา คืออะไรคะ
ไอ้ไหมไปลำวงย้อนยุคได้บ่
บ้านสวนปลายนาแพง50รวม50ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านสวนปลายนาพี่เจงสวัสดี
ทำไมอ่ะ
ฮักขอไอเจงฮักฮักคอฮักขอไอเจงฮักฮักคอฮักคอไอ
หักเหรอ
3,807คนดูแล้ว เอามานั่งพูดคุยเร็วๆแม่ โซกัน
สวัสดีครับ
ทั้งนี้ฝนตกก็ได้ยินทั้งใดเลยยูนี่ว่าตกใครยูนี่ห้อน
ต้องกลับไปอาบน้ำใหม่เลยนี่
เอา หนูว่าลีโอนให้เราแล้วนั่นนี่ศิลปินรับเชิญ
เครื่องไหน
แม่สมหมายแค่100รวมพี่ๆ100ขอบคุณแม่สมหมายนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แฟนพี่มาตอนไหนเนี่ย
สวัสดีพ่อแม่ด้วยนะคะฮะ
แฟนพี่มาตอนไหนเนี่ย
ผู้ใด
น้องลีโอ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยเป็นช่างภาพอีกแล้ว
อุ้ยไม่เอาเกิด
เอาจะเป็นไรถามน้องว่า
อันนี้ก็คือเบื้องหลังของเรานะคะ
ฮัลโหล
โอ้นางทายดอกฮัลโหล
มันคืออะไร
อุ๊ย
เอามาวันนี้
กีจะออก
วันมานี่ พี่ตังเอาพี่ตังมานี่
เอาเขินนะโอ้เขินโอ้เขินโอ้ย พี่น้องมาเบิ่งนะผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขินเด็กน้อย
ศิลปินรับเชิญ
ฮักฮักคอฮักคอไอ้ที่
มาค่ะอย่ามาเทกัน
แฟนมานี่
อันนี้เบื้องหลังนะคะ
แฟนพะนานี่
แล้วก็จะอ่านคอมเมนต์กันก่อนนะคะ ช่วงนี้
มาเร็วๆ
มากันใคร
ไลฟ์สดร้องเพลง
นี่
FC ดูตั้ง 3,793 คน
ฮะ
นะฟังนะ
เอ๊ะ เธอรู้เลยว่าผู้ใด รู้เลยว่าผู้ใดอีหลี
ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรเลย
บอกแล้ว
ไม่ใช่เลยอย่ามาใส่ร้ายเขา
เต็มที่
ไม่ถ้าเว่าเรื่องนี้ฮู้เลยว่าผู้ใดมีอยู่ผู้เดียวอีหลีในทีมที่เฮ็ดตัวแบบนี้
สวยอุ้ยสวย
เธอต้องชินนะหลิวนะ
ถ้าเจ้าบีบท้องให้เลิศมาก
เพราะว่าฉันเคยดมจนว่าฉันวินมาแล้วเธอ
เรียกไปถ่ายบ้างอ่ะ
เธอเคยขึ้นรถกับนางบอ
นอนน้อยนะ
ขึ้นรถน้ำกันจังสิ
ถ้าแบบนอนน้อยอุ้ยสวยครับพี่สวย เรื่องนี้ก็สวยแต่เมื่อกี้สวย
เป็นอย่างกันนี่
สวย
นางปีนี้นางอะไรนะ
ไม่รู้แต่ว่าถือน่ะอะไรนะ
จาก
อุ้ยพี่หลิวมาดูเขาจะลงแล้ว
สวยเข้าไปดูเฟซเขาสิ
สวยไหม
ได้แล้วเหรอ
เข้าไปดูน่าจะมีคน
เอ้ยสวยสวย
อุ้ยสุงามแท้
ขอบคุณพ่อนอนวัดพ่อไมตรีด้วยนะคร
อันนี้ไปถ่ายในัวัดเหรอแพงหรือว่ายังไงอ่ะ
บ
ใช่ค่ะในวัดมันมีหลายที่หนูไป
ขอบคุณแพงขอบคุณพ่อนอนวัด 400คะแนนแพงบ้วก
โห มางามแท
พ่อนอนวัดขอบคุณนะคะดีโอมา
พี่
ดิวไปเราไปถ่าย
อยากถ่ายอยู่นะ
เราไปปะ
หาวันว่าง
เขาอยู่บ้านใคร
นี่
ที่ไหน
ถ่ายรูป
วันว่างสิเราไปเรามันจะมีวันที่เราเดินทางไหมอ่ะเราแบบว่ากะกลับอ่ะ
แต่ โอ้ยไม่มีแล้วหลังจากนี้ก็
อยู่ไหน
คิวเต็มเลยเหรอ
มันก็ว่างแค่2 วันเขาก็นอนวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งเขาก็โอ้ ชีวิต
สวัสดีสปลาว
อยากถ่ายอ่ะ
สบายดีนะคะสบายดี
ถ้าปิดวงหนูจะไปถ่ายปิดวงหนูจะไปถ่ายรูป
FC ฟังสปปลาวด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูรูปหนูหรือยังคะ
แพงแชร์ด้วยแชร์ด้วยเอาไปช่วยแชร์ต่อ
แม่สุวิมลบอกว่า 150 พอพอเออ
แชร์ให้ดูหน่อย แชร์ไว้หน้าเฟซหน่อย
พอพอ100รวม50ขอบคุณครับแม่สุวิมล
พ่อสุทธิพัฒน์เดี๋ยวหนูพูดเองพ่อสุทธิพัฒน์ แพร100พี่50
แล้วเรามาดูเบื้องหลังนะคะว่าฝั่งนี้เขาทำอะไรกัน เบื้องหน้ากำลังตอบคอมเมนต์นะคะอันนี้ก็คือ
โอ้หลวงพ่อบ้าง
พอลงปุ๊บกะสิกินปั๊บนะคะ อู้เฮ้ยความลับเปิดเผยแล้ว
อ้าว
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ในที่สุดความลับก็แตก
เพื่อจะจำแม่เลยนะ เรียกแม่เลยแม่แม่บอก
โอ้ยสู้กับบ่คิดเสียอย่างอื่นแล้วนอกจากคุยกันแบบเมื่อบทเวียนเนี่ยแมวกินแล้ว
เออ
หอม จังน้อยจังสิหิว
จำได้ไหมนี่อีมอสจำได้ไหมนี่ เอ้ยอีมอส อีมอสลงไปแล้วปะ
มันฉันทันมันอยู่
มอดไหน
เออ
ไหน อยากเห็นหน้าว่ะ
อีมอตาเดียวบ่
อยากเห็นหน้าว่ะ
กระเทย
เอาหนังมันคือเป็นจังซั่น
มันเด็กหลายว่ะสัส
เอ้า ฉันถ่ายคลิปไว้อยู่นะมีหลักฐาน
ฉันจือได้นะ ฉันจือเธอได้นะ
ฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้วฉันมีหลักฐานทุกอย่าง
เอาแล้วแว่นตาฉันหายไปไหนเนี่ย
เมาแล้วไปเล่นน้ำ
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้น
สระโนดาเขียวๆหลังห้องน้ำน่ะ
หน้าไม่มีเขาเดิมเลย
ไม่ใช่อันนี้ฉันไม่ได้ใส่อันนี้
อ้วนมากมันตั้งแต่กลับไปอยู่บ้านแล้วแบบว่าตั้งแต่วันนั้น
อ๋อเหรอ
อืมตัวอ้วนฮะ
นินทาระยะเผาขน นินทาระยะเผาขน นินทา
คือพอ ไอแพดติดยัง
iPad
ติดแล้ว
นี่แล้วฉันเอาไอแพดเชื่อมเลย
จ้า
เดี๋ยวนั่งคุยกันสัก
ต่อไปเป็นเมเล่เพลงช้านะคะ
นั่งคุยสัก
แล้วโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
โอเคค่ะ
คืนลูก
เราหลาย